สมาคมแม่บ้านตำรวจสร้างไอเดียในยุคดิจิทัล อบรมการตลาดออนไลน์ เจาะตลาดออนไลน์ให้ยอดขายสุดปัง ให้กับครอบครัวตำรวจต่อยอด สร้างอาชีพที่ยั่งยืน คุณนิภาพรรณ สุขวิมล นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจ ได้กล่าวว่า สมาคมแม่บ้านตำรวจจัดโครงการฝึกอบรม E-Learning อบรมการตลาดออนไลน์ในหัวข้อเรื่อง เจาะตลาดออนไลน์ให้ยอดขายสุดปัง ณ ชั้น สามสิบสอง อาคารศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรและสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งนี้ สมาคมแม่บ้านตำรวจตระหนักว่า ในปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีปัจจุบันทำให้พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เทคโนโลยีสารสนเทศได้เข้ามามีบทบาทและความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะธุรกิจการค้าขายออนไลน์ ผู้บริโภคซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้น โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ทดแทนการซื้อจากการตลาดแบบดั้งเดิม และมีแนวโน้มในการหาข้อมูลและตัดสินใจออนไลน์มากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ปัจจุบันมีสื่อออนไลน์รูปแบบใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย และมีบทบาทต่อผู้บริโภคในการตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการ สมาคมแม่บ้านตำรวจเห็นว่าการเรียนรู้เกี่ยวกับช่องทางการตลาดยุคดิจิทัล การวิเคราะห์ช่องทางการตลาดที่มีศักยภาพมีความสำคัญ เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ จึงได้จัดทำโครงการ e-learning ขึ้น เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพและทักษะชีวิตให้ข้าราชการตำรวจและครอบครัว และที่สำคัญเป็นการต่อยอดของโครงการ โอ พี โอ พี เพื่อขยายฐานการตลาดออนไลน์ให้กับผลิตภัณฑ์ของครอบครัวข้าราชการตำรวจที่อยู่ในโครงการ โอ พี โอ พี ของสมาคมแม่บ้านตำรวจ เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวข้าราชการตำรวจ นำไปใช้เสริมการประกอบอาชีพ สร้างความรู้ความเข้าใจ ทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล รวมถึงทักษะในการนำเครื่องมืออุปกรณ์และเทคโนโลยีดิจิทัล ที่มีอยู่ในปัจจุบัน เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ แท็บเล็ต โปรแกรมคอมพิวเตอร์ และสื่อออนไลน์มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการสื่อสาร หรือใช้เพื่อพัฒนาอาชีพให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพ และสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับช่องทางการตลาดยุคดิจิทัล ให้กับข้าราชการตำรวจและครอบครัว เพื่อส่งเสริมการอาชีพ การสร้างอาชีพให้เกิดการพึ่งพาตนเองและนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป สมาคมแม่บ้านตำรวจ เห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้จึงได้จัดทำโครงการฝึกอบรม E-Learning อบรมการตลาดออนไลน์ในหัวข้อเรื่อง เจาะตลาดออนไลน์ให้ยอดขายสุดปังขึ้น โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเป็นที่ยอมรับจากโลกออนไลน์ บรรยายเกี่ยวกับการสร้างแรงบันดาลใจในการขายสินค้าออนไลน์ เทคนิคดีๆในการทำคอนเทนต์อย่างไรให้โดนใจลูกค้า ซึ่งมีวิทยากรคืออาจารย์แชมป์ คุณทิติพล เทียมจันทร์ ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ระดับหนึ่ง Thailand Number One Digital Marketing Consultant เจ้าของเว็บบล็อก เกี่ยวกับการตลาดและการตลาดออนไลน์ที่มียอดผู้เข้าชมต่อเดือนมากกว่า สามหมื่น ครั้ง และเป็นผู้ก่อตั้งและร่วมบริหารเว็บไซต์ E-commerce Platform และ เว็บแอปพลิเคชัน และวิทยากรอีกท่านก็คือคุณฝน คุณภัทรนิษฐ์ ชัยโอรานวงศ์ เจ้าของและ ซี อี โอ Top Slim ผู้ประสบความสำเร็จจากการตลาดออนไลน์ จะมาเล่าถึงประสบการณ์และไขข้อข้องใจเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ การอบรมสัมมนาในวันนี้เป็นการอบรมครั้งที่หนึ่ง ทางทีมงานได้มีการประกาศข้อมูลประชาสัมพันธ์ผ่านกลุ่มไลน์ข้าราชการตำรวจและครอบครัวผู้ประกอบการธุรกิจย่อย เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งมีข้าราชการตำรวจและครอบครัว พร้อมทั้งประชาชนทั่วไปสนใจเป็นจำนวนมาก จากนั้นได้คัดเลือกตามลำดับการลงทะเบียนสมัครเข้าร่วมอบรม ซึ่งทางทีมงานสมาคมแม่บ้านตำรวจจะได้มีการอบรมในครั้งต่อไป สำหรับสมาชิกสมาคมแม่บ้านตำรวจท่านใดพลาดในการอบรมในครั้งนี้ สามารถติดต่อตามข่าวสารจาก เฟซบุ๊ก และเพจของสมาคมแม่บ้านตำรวจได้ หรือผู้ที่สนใจในกิจกรรมการอบรมนี้ท่านสามารถติดต่อการบรรยาย เฟซบุ๊ก ไลฟ์ ผ่านเพจสมาคมแม่บ้านตำรวจในวันนี้ สุกัญวลีสุวรรณรายงาน